สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมพีใน Online Station Scoop กันอีกครั้งนะครับ ก็ประกาศออกมาแล้วนะครับว่า Asian Games สองพันยี่สิบสอง ที่จะจัดขึ้นในเดือนกันยายน ที่เมืองหางโจวประเทศจีน ครั้งนี้จะมีเกม PUBG Mobile เข้ามาเป็นหนึ่งในการแข่งขันหลักชิงเหรียญทองแล้วเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ PUBG Mobile นี้นะฮะ เป็นผลงานสร้างสรรค์ร่วมระหว่าง Lightspeed and Quantum Studio ของ Tencent Game ที่ได้นำเนื้อหาของเกมอ้างอิงมาจาก พับจี ลิขสิทธิ์ของ Krafton หนึ่งในเกมมือถือที่ได้รับความนิยมที่สุดในโลก วันนี้ก็ได้มีประกาศว่าได้เข้าร่วมหนึ่งใน แปด เกมที่ได้รับการบรรจุอยู่ในโปรแกรมการแข่งขันหลักอย่างเป็นทางการของเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเก้า ซึ่งนี่ก็ถือเป็นครั้งแรกครับของ PUBG Mobile ที่ได้รับการบรรจุอยู่ในรายการแข่งขันของเอเชียนเกม โดยการแข่งขันจะเกิดขึ้นในวันที่ สิบ กันยายน ถึงวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันยี่สิบสอง และการแข่งขันในครั้งนี้นะฮะจะใช้ PUBG Mobile เวอร์ชันที่ทำมาสำหรับแข่งในเอเชียนเกมโดยเฉพาะอีกด้วย หากใครที่ยังไม่รู้จักกับมหกรรมกีฬาเอเชียนเกมนี้นะครับ เอเชียนเกมคือมหกรรมกีฬานานาชาติที่จะถูกจัดขึ้นทุกๆ สี่ ปี เพื่อให้เหล่าสุดยอดนักกีฬาของประเทศเอเชียภูมิภาคได้มาแข่งขันกัน ซึ่งมหกรรมกีฬานี้ฮะจะถูกจัดขึ้นโดยสภาโอลิมปิกแห่งเอเชีย ถือเป็นอีเวนท์ที่ยิ่งใหญ่เป็นอันดับสองของมหกรรมกีฬาเป็นรองแค่กีฬาโอลิมปิกเท่านั้นเองล่ะครับ โดยก่อนหน้านี้ฮะเอเชียนเกมได้ทดลองให้มีเกมตัวแทนของ e-sport ได้เข้าไปแข่งขันเป็นกีฬาสาธิตในปี สองพันสิบแปด มาจนถึงในปี สองพันยี่สิบ และในปี สองพันยี่สิบสอง ฮะ e-sport ได้ปรับมาเป็นรายการแข่งขันหลักเหมือนกับกีฬาอื่นๆ และถูกจัดเป็นกีฬาที่จะได้รับเหรียญทองได้อีกด้วยฮะสำหรับเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเก้า นี้นะฮะ PUBG Mobile จะได้ร่วมถูกบรรจุการแข่งขันไปพร้อมกับอีก เจ็ด เกม นั่นก็คือ Arena of Valor เวอร์ชัน Asian Game Dota ทู Dream ทรี Kingdom สอง อี เอ Sport FIFA Hearthstone League of Legends และ Street Fighter ไฟว์ นั่นเองฮะ โดยเกม PUBG Mobile นะฮะ ก็ถือเป็นหนึ่งในเกมที่มีรายการแข่งขันใหญ่ที่สุดและเข้าถึงได้มากที่สุด ซึ่งการแข่งขันของ PUBG Mobile นั้นได้เติบโตขึ้นอย่างมากในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ฮะ ด้วยลีกการแข่งขันใหม่กว่า สิบสี่ ลีก โดยมีเงินรางวัลรวมกว่า สิบห้า ล้านล้านเหรียญสหรัฐตลอดทั้งปี ถือเป็นเงินรางวัลที่สูงที่สุดของประวัติศาสตร์วงการเกมมือถือกันเลยทีเดียว การที่ PUBG Mobile ได้ถูกบรรจุในการแข่งขันเอเชียนเกมครั้งที่ ยี่สิบสอง ที่นครหางโจวนี้แสดงให้เห็นถึงการเติบโตอย่างต่อเนื่องทั่วโลกของเกมมือถือ e-sport อันดับหนึ่งที่มียอดดาวน์โหลดมากกว่า หนึ่งพัน ล้านครั้งทั่วโลก ซึ่งเจมส์หยางฮะ Director of Global Esport ของ Tencent Game ก็ยังได้กล่าวไว้ว่า
ถือเป็นเกียรติอย่างมากที่ PUBG Mobile ได้รับการบรรจุในเอเชียนเกมครั้งที่ ยี่สิบสอง พวกเราถือว่าโชคดีมากที่มีจำนวนผู้เล่นยอดฝีมือใน หลายหลากประเทศ และผมอดใจรอไม่ไหวที่จะได้เห็นพวกเขาได้ประชันกันในงานอันทรงเกียรตินี้ ผมอยากให้แฟนของเกมคอยติดตามการแข่งขันอันน่าตื่นเต้นนี้ ระหว่างผู้เล่น PUBG Mobile ยอดฝีมือของแต่ละประเทศที่คุณจะได้ร่วมเฉลิมฉลองไปพร้อมกับพวกเขาเคียงข้างกับเหล่านักกีฬาที่ดีที่สุดในเอเชีย
และคุณมีนูลี Head of the PUBG Mobile Strategic Marketing Department ของ Krafton กล่าวไว้ว่า
ผมยินดีเป็นอย่างมากที่ PUBG Mobile ได้ถูกรับเลือกบรรจุเป็นการแข่งขันกีฬาหลักในการชิงเหรียญทองที่เอเชียนเกมส์ สองพันยี่สิบสอง นครหางโจว มหกรรมแห่งโอกาสที่ผู้คนทั่วทั้งเอเชียจะได้มาร่วมกันเป็นหนึ่งเดียว ผมหวังว่าแฟนเกมและผู้เล่นจะได้รวมใจเป็นหนึ่งเดียวกันผ่านทางเกม PUBG Mobile เวอร์ชันใหม่ที่พวกเราพัฒนาโดยใช้ พับจี ไอ พี ให้เป็นเวอร์ชันสำหรับเอเชียนเกมโดยเฉพาะ
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข่าวการมาของ PUBG Mobile ใน Asian Games สองพันยี่สิบสอง นี้ก็นับได้ว่าเป็นก้าวสำคัญของวงการเกมอีกก้าวแล้วนะครับ กับการได้กลายเป็นกีฬาชิงเหรียญไปในที่สุด ใครที่มีความเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์บอกพวกเราเอาไว้ได้ที่ด้านล่างเลยนะครับ วันนี้ก็หมดเวลาของผมใน Online Station Scoop ลงแล้ว คลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้แจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ